ของเรา เมื่อกี้โดนแมวข้างบ้านนะคะ เอ่อ ทำร้ายแต่ว่าน่าจะยังไม่ทัน เพราะว่าเสียงไอ้ไข่ขู่ก่อน ไม่เชื่อดูหางที่ฟูได้ทุกคนเป็นสักขีพยาน ก็เลยเราเช็ครถอยู่ก็เลยให้ไม้นะคะเข้มนี่ตัวนี้ วิ่งไปดูก็ช่วย น้องไข่กลับมาได้นะคะ เขาก็จำได้นะคะแมวบ้านเขาจำกลิ่นเอา <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อันเนี้ยสู้เขาไม่ได้หรอก เพราะเป็นแมวตัวน้อย แมวส้มเบบี <laughs> แต่ว่าจะเก่งกับพวกหนูกระรอกอะไรพวกนี้นะคะกับนกอะไรเงี้ย แต่กับ งูก็กัดนะไอ้ไข่เนี่ยแต่กับแมวด้วยกันสู้เขาไม่ได้ แล้วอย่าไปนั่งแถวดงไผ่อีกรู้เปล่า ดีก็หมาอยู่นะ ไม่เป็นไรละไข่